ปัญหาบางเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วมันถูก feeding มาให้เราอยู่แล้ว
อืม
อย่างสมมุติในสภาเนี่ยต้องบอกว่าชุดที่ 26 ของเราเนี่ยที่ของปี 66 เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยไม่กี่เดือนเองอ่ะเรามีข้อหารือทั้งหมดประมาณ 2,300 เรื่อง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยตอบกลับมาน้อยมากจาก 2,300 เรื่องเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยตอบกลับมาแค่ประมาณสักไม่ถึง 400 เรื่อง
เฮ้ย
ก็เลยบอกว่าแล้วเราจะปรึกษาหารือในสภาไปทำไม คือเรื่องพวกนี้จริงๆแล้วว่าสสทุกคนไป gather ให้คุณมาหมดแล้ว แล้ว feed ไอ้ให้คุณน่ะแค่คุณแก้เรื่องพวกนี้จริงๆแล้วอ่ะมันก็ได้ประโยชน์เยอะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดคุณทำก็ผลงานคุณทั้งนั้นไม่ใช่ผลงานใคร
อืม
รัฐบาลก็ได้หน้าได้ซีนอยู่แล้วได้เครดิตเต็มๆในการที่ว่าทำไว
ได้เครดิตอะเออเออ
action ไวแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือรัฐบาลไม่ได้สนใจไงครับ
อืม คิดว่าในรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะมีความเป็นไปได้ไหมครับว่าเราจะได้เห็นการปรับปรุงให้ระบบราชการเนี่ยมีประสิทธิภาพเหมือนสมัยของคุณทักษิณ
ผมว่าทุกอย่างอ่ะมันในทางการเมืองครับมันไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้
อืม
ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณตั้งใจแล้วคุณพยายามผลักดันหรือกดดันมากน้อยขนาดไหน
อืม
อย่างผมยกตัวอย่างเช่นอย่างถ้าเกิดเราโยงไปเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ
ครับ
ผมถามว่าทำไมสมัยคุณยิ่งลักษณ์สามารถ achieve 300ได้
อืม เอออือฮึ
และทำไมสมัยคุณเศรษฐาไม่สามารถ achieve ได้
อืมอือฮึ
ทั้งที่จริงก็ต้องบอกว่าคณะกรรมการไตรภาคีถ้าเกิดภาคลูกจ้าง
ครับ
กับภาคของรัฐ
อืม
ถ้าจับมือกันลงตัวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะแพ้ภาคเอกชนหรือภาคนายจ้างถูกไหมครับแต่ก็ยังทำไม่ได้
อืม อืมอือฮึ อืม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 
ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วมันบางอย่างเนี่ยขึ้นอยู่ที่ political will ว่าหรือเจตจำนงทางการเมืองว่าคุณอยากจะผลักดันคุณอยากจะแก้ไข
อืม อืม
อันนี้เป็น priority หรือเปล่าคุณไปล็อบบี้ไปคุยอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนมาอยู่บนโต๊ะหรือเปล่าแต่พอมันไม่มีการไปคุยไม่มีการไปผลักดันมาก่อนเนี่ยก็กลายเป็นว่าก็มาโป๊ะเชะกันแบบนี้สุดท้ายก็นายกก็มาวีนตอนหลัง
อืม แล้วอย่างเราเนี่ยตอนนี้เราทำหน้าที่ใน part ของเป็นฝ่ายตรวจสอบแล้วเรามองดูเนี่ยถ้าสมมติว่าก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยสวยกมือโหวตให้เนี่ย
ครับ
คิดว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้ที่เราเจอเนี่ยคิดว่าเราจะยังสามารถรับมือและแก้ปัญหาและมีความเชื่อมั่นในการแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ให้มีประสิทธิภาพได้หรือเปล่าครับ
จริงๆผมว่าทุกอย่างครับอย่างที่ผมบอกคือถ้ามันตั้งใจจริงมันทำได้ถ้าคุณเป็นล้วงลูกจริงๆอ่ะคุณจะรู้ว่าปัญหามันเกิดขึ้นอะไรแต่พอมันไม่ล้วงลูกมันลอยอยู่ข้างบนนะครับ
อืม อืม
อืม
มันก็เอาปัญหาก็เหมือนเดิมฉันก็ไม่รับรู้อะไรอีกอย่างปัญหาบางเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วมันถูก feeding มาให้เราอยู่แล้ว
อืม
อืม
อย่างสมมุติในสภาเนี่ยต้องบอกว่าชุดที่ 26 ของเราเนี่ยที่ของปี 66 เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยไม่กี่เดือนเองอ่ะเรามีข้อหารือทั้งหมดประมาณ 2,300 เรื่อง
อืม
นะครับ 2,300 เรื่องที่สสทุกคนพยายามที่จะบอกในช่วงของการอภิปรายปรึกษาหารือแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยตอบกลับมาน้อยมากจาก 2,300 เรื่องเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยตอบกลับมาแค่ประมาณสักไม่ถึง 400 เรื่อง
เฮ้ย
ไม่ถึง 400 เรื่องกระทรวงมหาดไทยเนี่ยตอบกลับประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่กระทรวงคมนาคมเนี่ยตอบกลับประมาณแค่
ฮะ
3%
อ๋อ
กระทรวงเกษตรยังไม่มีตอบกลับมาเลยแม้แต่อันเดียวก็เลยบอกว่าแล้วเราจะปรึกษาหารือในสภาไปทำไมคือเรื่องพวกนี้จริงๆแล้วว่าสสทุกคนไป gather ให้คุณมาหมดแล้วแล้ว feed ไอ้ให้คุณน่ะแค่คุณแก้เรื่องพวกนี้จริงๆแล้วอ่ะมันก็ได้ประโยชน์เยอะเพราะ
อืม อืม
คือเหมือนว่าเรารวมเรื่องมาให้คุณแล้วเนี่ย
ใช่
ประเคนแล้ว
ประเคนแล้ว
ผมประเคนปัญหาในพื้นที่ให้คุณแล้ว
เออเออ
อา
อย่างที่ของผมอะหมอชิต2ก็เป็นหนึ่งในนั้นผม
เออเออ
อา
ประเคนให้คุณแล้ว
อืมอืม
อืม
ถ้าคุณใจใส่เอาให้เกียรติสภาให้เกียรติสสซะหน่อยอ่ะ
อืม
อืม
คุณรีบเอาอันนี้เป็น priority หลักเพราะว่าผมมีเวลา2นาที
อืม
ผมก็คัดเรื่องที่มัน the best แล้วล่ะเอายื่นมาให้คุณแล้วประเคนถึงที่แล้วอ่ะ
อืม อืม อืม
อืม
ซึ่งถ้าเกิดคุณทำก็ผลงานคุณทั้งนั้นไม่ใช่ผลงานใคร
อืม
รัฐบาลก็ได้หน้าได้ซีนอยู่แล้วได้เครดิตเต็มๆในการที่ว่าทำไว
ได้เครดิตอะเออเออ
action ไว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือรัฐบาลไม่ได้สนใจไงครับพอมันไม่สนใจกันว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณตั้งใจฟังเอาทีมงานมานั่งฟังรีบจดเลยนะเกิดอะไรขึ้นและรีบประสานหน่วยงานทำไวมันก็ทำได้อย่างเรื่องบางเรื่องผมส่งหนังสือตรงไปบางหน่วยงานเนี้ยเขารีบทำให้ก็7วันก็เสร็จอย่างวันนี้อย่างที่เราเห็นอยู่ในหมอชิต2 รัฐมนตรีลงปุ๊บวันรุ่งขึ้นตั้งป้ายขสมกมาแล้ว
ครับ เออๆๆๆเออๆๆ
มันได้แน่แหละ
ทำไมรัฐมนตรีสั่งปุ๊บแล้วทำได้แล้วไม่ต้องให้ระดับรัฐมนตรีสั่งล่ะครับ
<laughs> อืมๆๆ อืม
จริงๆรัฐมนตรีแค่สะกิดให้หน่วยงาน
อืม
อืม
ให้ปลัดให้ใครไปจัดการมันก็จัดการก็จบไปตั้งนานแล้วไม่ต้องเรื่องไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้เลย
เออๆมันไม่ต้องมาแบบเขาเรียกว่าอะไร
ใช่
micro managing ขนาดนี้เนาะ
แต่ใช่
เออ
เออ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมว่าส่วนหนึ่งคือไม่ได้ให้เกียรติสภา
อืม
คือจริงๆอ่ะรัฐบาลทุกหน่วยงานควรมีคนมอนิเตอร์ด้วยซ้ำในช่วงที่อภิปรายปรึกษาหารือเนี่ยมันควร
อืม
อืม
มีคนมอนิเตอร์ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างจะได้รีบเอาไปทำ
อืมอืม
อืม
อืม
แต่ที่ผ่าน
เพราะปัญหาประชาชนทั้งนั้น
ใช่เพราะปัญหาประชาชนเพราะเราเลือกมาแล้วไงเรามีเวลา2นาทีอย่างที่บอก 2
อืม
อืมๆๆ
นาทีผมต้องเรื่อง the best
อืม
เรื่องที่มันมีปัญหาจริงๆที่มันเป็น issue หนักๆถ้าเรื่องทั่วไปผมก็ต้องจัดการของผมเองได้
อืม อืม
อืมอืม
แต่ประเด็นคือคุณไม่ได้มอนิเตอร์พอไม่ได้มอนิเตอร์คุณก็ไม่ได้แก้ปัญหา